หน้าร้อนใกล้มาถึงแล้วรอกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศอย่างเป็นทางการฮะก็
ค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะไม่ได้มาแล้วเหรอคะ
<laughs> ใช่ฮะคนก็ถามกันเยอะฮะคุณผู้ชมแต่ว่ารอกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นช่วงสัปดาห์ที่
เออ
4 ของเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแหละ
ค่ะ
หน้าร้อนมันตามมาด้วยอะไรมันจะตามมาด้วยภัยแล้งและปีนี้เนี่ยเรามีการคาดการณ์กันว่ามันน่าจะร้อนมากกว่าปกติเพราะว่ามีเรื่องของเอลนีโญแต่ยิ่งไปกว่าร้อนแล้วก็คือน้ำฮะคุณผู้ชมฮะล่าสุดเราจะไปที่แม่น้ำชีฮะเพราะปรากฏว่าแม่น้ำชีเนี่ยเป็นแม่น้ำสายสำคัญของชาวอีสานความยาวกว่า720กิโลเมตรตอนนี้มันเริ่มเห็นแล้วฮะว่ามันแห้งครับคุณผู้ชมฮะแห้งอย่างรวดเร็วชาวบ้านก็เลยฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่าตอนนี้ต้องเร่งทำฝายหินเพื่อเก็บน้ำแล้วครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้แม่น้ำบางช่วงของแม่น้ำชีฮะมันแห้งขอดถึงขนาดไหนมันแห้งขอดจนถึงเห็นพื้นดินแล้วอะ
อุ้ย มันแทบไม่มีแล้วนะเนี่ย
ใช่ฮะโดยเฉพาะเขตรอยต่อในพื้นที่อำเภอบ้านเขวานะครับอำเภอเนินสง่าและก็เขตเทศบาลตำบลบ้านค่ายอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิในวันนี้เราไปดูที่นี่เลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเทศบาลบอกเลยว่าไม่สามารถสูบน้ำมาผลิตน้ำประปาจ่ายกับพื้นที่ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงอีกกว่า10หมู่บ้านได้แล้วครับตอนนี้ทำยังไงต้องนำเครื่องสูบน้ำสนามครับมาติดตั้งสูบน้ำที่มันเหลือน้อยอ่ะและที่สำคัญสีมันขุ่นด้วยนะฮะมากรองเพิ่มคลอรีนให้น้ำมันใสสะอาดก่อนที่จะปล่อยให้บ้านเรือนเนี่ยได้สามารถใช้น้ำประปาได้แต่ว่าต้องใช้เป็นเวลานะก็คือช่วงเช้ากับช่วงเย็นเท่านั้นและปีนี้ครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่าแม่น้ำชีเนี่ยมันแห้งขอดเร็วกว่าหลายปีที่ผ่านมาสาเหตุหนึ่งก็คือคุณผู้ชมอันนี้ด้วยความเคารพนะพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรถ้าดูอยู่คือบางทีราชการเขาเตือนแล้วไงกระทรวงเกษตรเขาก็เตือนกรมอุตุก็เตือนหน่วยงานในพื้นที่ก็เตือนบอกว่าอย่าทำนาบางทีอย่าทำนาคือหมายถึงว่าคือตอนนี้น้ำมันขาดมากสาเหตุเนี่ยแหละฮะมันก็เลยทำให้มาจากการเกษตรคือปลูกข้าวนาปรังทดแทนแล้วก็มีการสูบน้ำจากแม่น้ำชีจำนวนมากตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยวิงวอนฝากหน่วยงานรัฐเลยบอกว่าให้ทำฝายหินทิ้งฮะเพื่อกักเก็บน้ำเพราะเกรงว่าเนี่ยเดี๋ยวพอเข้าสู่หน้าร้อนจริงๆคุณผู้ชมมีนาเมษาเนี่ยเดี๋ยวมันจะเห็นผลชัดเจนเลยมันจะยิ่งเดือดร้อนมากไปกว่านี้ครับคุณผู้ชมครับ